พี่คะ มาล้างรถค่ะ
ครับมาแล้วครับ
คุณ ยังทำงานที่นี่อยู่เหรอ
ใช่ ก็ประทานชีวิตเป็นวันๆอ่ะ
แม่คะ นี่ลูกชายฉันเอง
เดี๋ยวผมไปล้างรถให้นะ เธอ คุณอย่าใช้อารมณ์ได้ไหม
ฉันไม่ได้ใช้อารมณ์นะ
คุณจะไปกับเขาจริงๆเหรอ คุณคิดว่าเขารักคุณเหรอ
แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าคุณรักฉันเหรอ
ผม
คุณบอกว่าคุณรักฉัน สัญญาว่าจะให้ฉันมีชีวิตที่ดี แล้วคุณดูตัวเองทุกวันนี้สิ วันๆเอาแต่ทำอะไร ไม่เอาไหนเลย อีกอย่าง วันๆคุณเอาแต่ล้างรถ จะไปมีอนาคตที่ดีได้ยังไง ฉันมองไม่เห็นอนาคตของเราจริงๆ
รถยังล้างไม่เสร็จเหรอ ทำไมช้าจัง
เสร็จแล้วค่ะ ที่รัก คุณมาแล้วเหรอคะ วันนี้คุณบอกว่าจะพาฉันกับลูกไปเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหมคะ
อ๋อสวนสัตว์เหรอ ไปวันไหนก็ได้ พอดีวันนี้ผมติดลูกค้า เดี๋ยวผมขับรถไปก่อนแล้วกัน คุณนั่งแท็กซี่กลับนะ
ขับรถดีๆนะคะ อ๋อ เกือบลืมเลย ค่าล้างรถเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวสแกนจ่ายให้
ไม่เป็นไร รอบนี้ล้างให้ฟรี รอบหน้าค่อยว่ากันนะ
ขอบใจนะ เดี๋ยวรอบหน้ามาอุดหนุนใหม่ ไปครับลูก
ลูกคุณอายุเท่าไหร่ครับ
3 ขวบแล้ว
หน้าเหมือนคุณมากเลย น่ารักมาก
ไปครับลูก
อันนั้นน่ะเท่าแก่ครับ นี่มันแฟนเก่าเท่าแก่ไม่ใช่เหรอครับ ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเถ้าแก่
อะไรของนายเนี่ย
ดูเหมือนว่าชีวิตของเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเถ้าแก่
ผมแค่อยากให้เขารู้ว่าการตัดสินใจเมื่อ4 ปีที่แล้วของเขา มันถูกต้องแล้ว
แม่ครับ แม่ครับแม่จำผิดแล้วครับหนูอายุ4 ขวบไม่ใช่3 ขวบครับ
อ๋อ แม่จำผิดนะลูก
แม่คะทำไมต้องเรียกน้ำพี่ลาครับ
ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้
เถ้าแก่ครับรถที่ให้ล้าง2 คันล้างเสร็จแล้วนะครับเถ้าแก่
โอเคดีมากนิว
ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ คุณก็ไม่ยอมโตขึ้นสักที ที่ฉันทำไปทั้งหมด ก็เพื่ออยากให้คุณมีอนาคตที่ดี และมีความรับผิดชอบมากขึ้น
เชอ ผมขอโทษที่ตอนนั้นผมทำตัวเลวไหล ดูแลคุณไม่ดี ตอนนี้ผมมีพร้อมทุกอย่างแล้ว ผมพร้อมที่จะดูแลคุณกับลูก คุณให้โอกาสผมกลับมาดูแลคุณกับลูกนะ
ตรงๆ เรียกพ่อสิลูก
พ่อครับ